จากบริษัทไอด้าอิเล็กทรอนิกส์นะครับ จะมาทำการทดสอบเครื่อง Ti-260D นะครับ เวลา 7:50 น.นะครับ เพลงทำความสะอาดบวกเพลงสุดคูลนะครับ จะแบ่งเป็น2คลิปนะครับ คลิปละ3นาทีนะครับ
ขณะนี้เวลา 7:50 น.
หนูจ้ะหนูจ้ะหนูจ๋า ทิ้งขยะให้ทิ้งลงถัง จงระวังอย่าทิ้งทั่วไป บ้านเมืองสกปรกน่าละอายเด็กๆทั้งหลายทิ้งขยะลงถังเอ่ย หนูจ้ะหนูจ้ะหนูจ๋า ทิ้งขยะให้ทิ้งลงถัง จงระวังอย่าทิ้งทั่วไป บ้านเมืองสกปรกน่าละอายเด็กๆทั้งหลายทิ้งขยะลงถังเอ่ย
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ใครมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืมลืมลืม
2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 10 2 6 12 2 7 14 2 8 16 2 9 18 2 10เป็น20 2 11เป็น22 2 12เป็น24
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ใครมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืมลืมลืม
3 1 3 3 2 6 3 3 9 3 4 12 3 5 15 3 6 18 3 7 21 3 8 24 3 9 27 30เป็น30 31เป็น33 32เป็น36
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ใครมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืมลืมลืม
4 1 4 4 2 8 4 3 12 4 4 16 4 5 20 4 6 24 4 7 28 48 32 49 36 40เป็น40 41เป็น44 42เป็น48
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ใครมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืมลืมลืม
5 1 5 5 2 10 5 3 15 5 4 20 5 5 25 5 6 30 5 7 35 5 8 40 5 9 45 50เป็น50 51เป็น55 52เป็น60
สูตรคูณเพลินเพลง